เอ๋ทำอะไรคะลูกฮะ ทำไม หนูมาหลบทำไมตรงนี้ ฮะ ทำไมหนูไม่ไปวิ่งเล่นล่ะคะ หืม หนูง่วงนอนเหรอคะ เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอคะ ฮะ คืนไฟดับหมาเห่าทั้งคืน หนูกลัวเหรอลูกขึ้นไปนอนกับยาย ฮะ อืม วันนี้เลยไม่มีแรงไปวิ่งเล่นเหรอคะ ฮะ ออกมาเร็ว ไป ออกไปวิ่งเล่นไป ไปไหม ไปไหมคะ ไปลูกไป โอ้วันนี้เหงาเลยลูกฉัน นอนไม่อิ่มเหรอคะ ฮะ นอนไม่อิ่มเหรอลูก เอาลุกขึ้นมา มาเร็ว ไปวิ่งเล่นเร็ว ไม่แอบอะไรตรงห้องน้ำเนี่ยฮะ อืมลูกคุณนอนมาหลับเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยยังหาว <laughs> ง่วงอีกแล้ว ยังง่วงอยู่เหรอคะ ไปลูกไป เอาไปข้างนอกไป ไปวิ่งเล่นไป ไปลูก ไปไหม ไปไหมคะ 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 ไปไหมเนี่ย ไปเร็ว ไม่ไปเหรอ ไปไป ไม่แอบเลยในห้องน้ำเนี่ย หืม มันจะนอนต่อเหรอ มันเย็นเหรอคะในห้องน้ำ มันเย็นดีใช่ไหม ฮะ มันเย็นเหรอลูก วาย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป ไปไหม ไปข้างนอกไหมคะ ไปไหมล่ะ โอ้ยอันนี้วันนี้อาการไม่ดี เมื่อคืนนอนไม่หลับใช่ไหม หมามันเห่าเหรอลูก ฮะ ไฟดับ ร้อนด้วย โอ้ยจะนอนต่อใช่ไหม อู้ยังง่วงอยู่เลยเอาเอาเอาโอเค โอเคเอานอนไปนอนไป โอเค ยายไม่กวนละอ่ะอ่ะอ่ะนอนนะ โอเค